พอเวลาข้างล่างมันเน่า ปลามากิน ข้างบนมันค่อยๆลง ลงลงมาข้างล่าง
สุดยอด
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับฮีโร่สุรินทร์อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำแซนด์วิชปลานะครับ แซนด์วิชปลาคืออะไร แซนด์วิชปลาคือการทำเอาจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เอาเศษฟางเศษหญ้านะครับ มาหมักเพื่อให้เกิดอาหารนะครับ กับปลานะครับ โดยที่เราเลี้ยงปลาโดยไม่ต้องใช้อาหารนะครับ หรือใช้อาหารเม็ดให้น้อยที่สุดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวิธีการทำแซนด์วิชปลาทำยังไงนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่ มีเชือกนะครับ แล้วก็นี่ อันนี้ไม้ ไม้ค้ำนะครับ แล้วก็จะมีนี่สำคัญนี่ นี่นะครับฟาง มา เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรก ไป ทุกอย่างลงน้ำก่อนเลย
วัน
โอ้ลืมบอกไปมีขี้วัวด้วยนะครับ
จะลงน้ำยังไง คนที่เรา
จะลงน้ำแล้วนะ
แป๊บแป๊บนึง
เอา
จะเทะนี่คุณลูกก็จะเอาเชือกออกจากฟาง
ทำแซนด์วิชปลานะครับ แบบนี้นะครับ
นี่ ให้
แล้วก็เสียบ
เสียบไม้
เสียบไม้นะครับ
Kamu yoเป็นเล่นเป็นการเป็นสะสะแล้วให้เบี้ยว
เสียบไม้อย่างนี้นะ
ทำไมอย่างนี้นะทุกคนนี่
เสียบแล้วอันหนึ่ง
เดี๋ยว
แล้วก็กดให้แน่นนะครับ
น้ำลึกเท่าเอวพ่อเหรอ
เดี๋ยว
ตอนต่อไปก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมันจะนี่การใส่กูอีกแค่เท่านั้นเดี๋ยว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 
แล้วก็ เอาฟางชั้นต่อไปนะครับมามาใส่ต่อนะครับ
เหมือนกับนี่ใช่ไหมพ่อ
นี่แหละแซนด์วิช
แซนด์วิช
อ๋อ
นี่
สวย
มาอย่างนี้
เฮ้ย
แล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกอีกชั้น
อ๋อ อ๋อ
แล้วใส่ไปเรื่อยๆทีนี้
ให้ถึงชั้นสุดเหรอ
ใช่ค่ะ มันจะทุกอย่างมันจะค่อยๆย่อยทีนี้
พ่อว่ายน้ำพ่อได้ว่ายน้ำอยู่ไหม
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกจะเป็นจุลินทรีย์ในการช่วยย่อย แล้วก็ปลาก็จะมาตอดกิน
พ่อยื่นเหรอ
นี่นะครับ
โอ้น้ำขี้วัวเต็มสระ
ทำอย่างนี้นะเขาจะเขาจะไม่กระจายนะ จะอยู่เป็นก้อนนะครับ
ก็เหมือนกับแซนด์วิชแหละ
ใช่ค่ะแล้วสระของเราจะสวยอย่างนี้
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โหสวยจริงเหรอป่ะ
ใช่ น้ำจะใสมาก
สายเหรอนี่เหรอ
รอบแรกน้ำเราใสอยู่แต่ว่าฝนตก
ใช่ค่ะ
มันเลยขุ่น
เพราะดินตรงนี้ด้วยนะพ่อนี่
ใช่ค่ะ
พอเวลาข้างล่างมันเน่า ปลามากิน ข้างบนมันค่อยๆลง ลงลงมาข้างล่าง
ตามอ่ะ
สุดยอด
ไม่ได้
เยอะเดี๋ยวเราเบิ้
บิวไม่ไปหนักร้อยนั่นไง ตรงนี้
ไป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 
นั่นแหละสุดเลย
ถ้ามันล้มนะครับ ถ้ามันล้มนะครับก็ เอาเชือกดึงครับดึงไว้รั้งไว้นะครับ
ไหนโอ้ย
น้ำเท่านี้ ตรงนี้น้ำเท่าตรงนี้เขาใส่
รับรองว่าถ้าถ้าทำคอนโดแบบนี้นะครับอาหารปลาเพื่อนๆจะประหยัดมากเลยนะ
ปุ๋ย กูใส่จีจุ่ม
แทบไม่ต้องให้อาหารปลานะครับ นี่นะครับเสียบค้ำไว้นะครับ
เสียบไว้เลยอีพอผู้ไทยเขาไก
ไม่ให้มันล้มนะครับ
ให้สะด้วย อู้อันนี้เท่า
ใส่มกใส่ยุงกันล่ะ
ใส่หมอ
เตรียม
เฮ้ยมัน
บ่อให้พร้อมนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเราเราจะลงปลานะ เพราะว่าเราทำเป็น
เฮ้
สวนอินทรีย์นะครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องเตรียมบ่อบ่อให้พร้อม
ใช่
อีใส แกสนุกเลย
พอเราวางได้อย่างนี้ใช่ไหมครับก็ดึงไว้นะครับรั้งไว้ให้มันอยู่นะครับ แล้วต่อไปเนี่ย ฟางพวกนี้เขาก็จะเน่านะครับเริ่มเน่า แล้วปลาที่เราเลี้ยงนะครับเขาจะเริ่มกินจากข้างล่าง พอกินจากข้างล่างไปตัวนี้ก็สไลด์ลง มันหนักมันก็สไลด์ลงสไลด์ลงปลามันจะตอดกินข้างล่าง ตอดกินตอดกินนะครับ
ปลามันจะใหญ่ไหมคะ
พวกพวกพวกปุ๋ยพวกนี้ก็จะเป็นการย่อยในตัวเนี่ย
ดีค่ะ
นี่
หุยกว้างอ่ะ อันใดขยับ
<laughs>
มีเปลี่ยนตากล้องคนใหม่แล้ว โอ้ยอยากจะหัวไอดานอะ เออ
โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็ ฮีโร่ก็มาทำให้ดูนะครับ วิธีการทำ แซนด์วิชปลานะครับ
แซนด์วิชปลาปลา
เป็นปลา
เป็นยังไงนะครับ
กินได้แต่คนกินไม่ได้นะวะ
มันไม่ได้ยากนะครับเพื่อนๆ แต่อยู่ที่ว่าใครจะทำหรือไม่ทำนะครับ
ทำได้ทำไม่ได้
ทำไม่ยากนะครับ มี อุปกรณ์ทุกอย่างแค่นิดเดียวเอง
แค่สองสามอย่าง
นะครับ
สามอย่างสี่อย่าง
ทำทำไว้นะครับ ใครไม่มีฟางนะครับ ใช้หญ้าก็ได้
ยาก
หญ้าที่มันขึ้นตามสวนของตัวเองอะตัดออกมาแล้วก็มาหมักไว้
งานให้ด้วย
ยิ่งหญ้าสดยิ่งดี
น้ำสดจริงๆ
เพราะว่าหญ้าสดมันจะย่อยง่ายนะครับ แต่ มันมีแต่นะครับว่า ถ้าสระแค่นี้
อีสายเล่นสบายเลย
ถ้าทำเยอะ น้ำมันจะเน่า แต่ถ้าทำพอดี
พอดีน้ำก็
จำนวนปริมาณปลาพอดี น้ำมันจะไม่เน่านะครับ น้ำมันจะใสขึ้นนะครับ
อีสาย
รอบแรกนะครับ ผมเอาขี้วัวลงนะครับ
อีสายประตูหมดหาโต้ใช่ไหม
น้ำใสนะ แต่ว่ามันเกิดการฝนตกครับ ฝนตกหนักเลยครับ ทั้งอาทิตย์เลย น้ำมันก็เลยขุ่นอีกรอบนะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตได้ว่า น้ำในสระเนี่ย มันจะเกิดสีเขียวขึ้นมา อันนี้คือแพลงก์ต้นนะครับ เกิดแพลงก์ต้นนะครับ แล้วก็ตัวแพลงก์ต้นเนี่ยจะไปจับ
ดูสายด้วยเนี่ย
น้ำขุ่นนะครับ ในในสระเนี่ยให้มันร่วงตกตะกอนลงไป จะทำให้น้ำใสนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ฮีโร่นะครับ ก็ ขอตัวลาไปกับคอนโดแซนด์วิชปลานะครับ
คอนโดแซนด์วิชปลาใกล้คอนโด
คลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ การกดแชร์นะครับ
บ๊ายบาย
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ